เอ็กโคก็จะหลายๆ มันสิฟังบ่รู้เรื่อง เอาพอดี พอดี นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ ขอกล่าวต้านประสานเรื่องสำเนียงจา ผู้ที่ฟังเทศนา ภาคพระธรรมขนานแท้ เอิ้นว่าเทศนาและสารพันบัดสิว่า โคสาพมานิกา เอาเสียงเป็นดอกที่ต่างพ้องให้ซุ่มซุ่มกะใจดอกแม่เออ พระธนวัฒน์กะจังได้มาเอ่ยไขวาดวาทา หวังแสดงเป็นธรรมะโปรดประชาชาวเสื่อม เพื่อรักษาของไว้ไทยอีสานบ่ให้เสื่อม นับว่าดีเนาะยอดเยี่ยมบุญคุณเจ้ากะแม่นหลาย มื้อนี้พี่น้องอ้ายสายญาติคณะหลา ผู้เพิ่นมีดอกความฮักกะลังมาดอกหุ้มตอน แสนสะอ่อนบุญนี้คุณความดีให้ผายแผ่ ถืกตามของหนอทองแท้บุญคุณเจ้ากะอย่าเสีย เป็นปัจจัยดอกก็เกื้อเกิดก็กองพลา ส่งไปหาดวงวิญญาณผู้ที่มรณะอยู่ถึงพูนนะ แสนสะอ่อนบุญนี้คุณความดีให้ผายแผ่นะ ถืกตามของหนอทองแท้บุญคุณเจ้ากะอย่าเสีย เอา บัดนี้ขออ่านเอื้อนบอกชื่ออยู่ตามบาท พระธนวัฒน์จันทร์สงคราม ผู้ก่อนได้มาแล้ว จารย์จอนนี่เสียงธรรมแล้วผู้แต่งให้ เสียงบ่ใสปานใดแล้วแนวข้อคนบ่อาจแต่ง คันแม่นแปลงเนาะเอ็ดได้สิเฮ็ดให้ดอกอย่างดีนะ บวชมาเนาะ จำอยู่นี่มีนามว่าวัดหนองม่วงเด้อทุกคน ส่วนตำบลคือหนองเม็ก อำเภอหนองนาเชือง สารคามนั้นแล้วคือจังหวัดหม่องพักอยู่ ละหากโยมพ่อ ละหากโยมแม่ สิไปดู เชิญแวะดอกเที่ยวได้ตัวละนี้นะ แม่นบ่ติดสันดอกนั้น ศรัทธาอยู่ โอ้ยน้อ น้อ เอาบัดนี้ ตีฆ้องแน่ บัดนี้มาจุดธูปจุดเทียนขึ้นเด้อ เอาพ่อสมดีแม่นาง จุดธูปบอกกล่าวเล่า มาเชิญดวงจิตวิญญาณมื้อนี้ หลังจากเชิญดวงวิญญาณลงก็สิได้ถวายเพลเนาะ พระคุณเจ้า มื้อนี้ก็อดสมอดสาฟังเอา คือบ่ได้ยินเสียงผู้เทศน์บ่มื้อนี้ก็ได้ เลยบ่ฮู้เสียงเจ้าของปานใด